สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับ ติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันโดยเฉพาะจากการชุมนุมของกลุ่มราษฎร เมื่อวันเสาร์ที่ 13 กุมภาพันธ์ 2564 เนี่ยนะครับ จนก่อให้เกิดความรุนแรงและเกิดการออกมาวิพากษ์วิจารณ์กันมากพอสมควรล่าสุดสมบัติทองย้อยอดีตหัวหน้ากาดม็อบราษฎรและก็กาดคนเสื้อแดงเนี่ยครับ ได้โพสต์เฟซบุ๊กวิพากษ์วิจารณ์กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น โดยระบุเนี่ยบอกว่าเหตุการณ์ตอนหนึ่งซึ่งตนแล้วก็นายอรรถพลบัวพัฒน์หรือว่าครูใหญ่แกนนำกลุ่มม็อบราษฎรเนี่ยเข้าไปเจรจากับเจ้าหน้าที่แต่กลับมีม็อบบางส่วนนั้น ไม่พิจารณาสถานการณ์โดยตั้งเป้าจะใช้ความรุนแรงในที่สุดเนี่ยนะครับแม้แต่พวกเดียวกันก็ยังไม่เว้น โดยทางด้านสมบัติทองย้อยเขียนเอาไว้บอกว่าครูใหญ่เข้าไปเจรจา ตัวเองก็เข้าไปด้วยข้างนอกก็หึ่มหึ่มหึ่มจะบวกจะบวกส่วนรถเครื่องเสียงใครไม่รู้นับถอยหลัง10 9 8 7 6 5 4 3 2 1สิ้นเสียงหนึ่งระเบิดประทัดยักษ์ขวดน้ำสารพัดก็ลอยมา ทั้งที่ ครูใหญ่และตนเองก็อยู่ในฝั่งตำรวจ ก็ต้องบอกว่าต้องมุดหัวกันแบบหัวซุกหัวซุน นักข่าวเนี่ยนะครับพอหลุดออกมาได้ก็ด่าเคลี้ยงนะฮะก็เคลี้ยง นะครับ ก็บอกว่า ตนเองเนี่ยนะครับก็ออกมาบอกพวกนี้ว่าจะเคลี้ยงไปทำไมในนั้นก็พวกเดียวกัน นะครับ แล้วไม่คิดหรือไงว่าไอ้พวกที่เข้าไปประสานกับเจ้าหน้าที่อยู่ถ้าเกิดว่า ไอ้ประทัดยักษ์ ถ้าเกิดว่า ไอ้สิ่งที่ขว้างลงไปเนี่ยโดนหัวพวกเดียวกันเนี่ย จะเป็นอย่างไรนะครับพร้อมกับมีการเอารูปมาแปะ แล้วก็บอกว่า อย่าด่านะ นี่ก็เล่าแล้วนะครับ ซึ่งในข้อความที่เอามาแปะเนี่ยคุณผู้ชมก็บอกเอาไว้ชัดว่ามันไม่มีมือที่สามที่ไม่ยอมกลับกาดและมวลชนทั้งนั้นปลุกปั่นอารมณ์กันมาตลอดทั้งวัน วันนี้ไม่ถึงศาลหลักเมืองไม่ถอยสู้ตายกาดทุกๆคนทำหน้าที่ตัวเองเป็นตัวปะทะพามวลชนมาอีกนิดเดียวจะถึงปะทะกันรอบแรกปิงปองปาระเบิดเบาๆแกนนำเข้าไปเจรจาออกมาไม่พูดอะไรเรียกสื่อมาถ่ายรูปรุ้งกับวีโวเทสีเขียนสีที่แผงเหล็กแถลงข่าวกับสื่อบนรถประกาศให้แยกย้ายกลับบ้านทุกคนงงกาดและมวลชนไม่ยอมกลับอารมณ์ค้าง นะครับนี่ฮะแล้วก็บอกว่าแหวนซ้ำเติมสถานการณ์เอาทีมรถพยาบาลมาวิ่งวนเหมือนจะไล่กวาดคนให้ถอย กลับเอารถขยายเสียงมาด่ามวลชนใครไม่กลับก็ไม่ใช่พวกไม่รับผิดชอบโดนโหไล่ด่ากลับจนต้องวางไมค์อยากให้ฟังน้ำเสียงแหวนดูไม่มีจิตวิทยาคุมอารมณ์คนไม่อยู่ความวุ่นวายจึงเกิดขึ้นระเบิดประทัดสารพัดวีโวก็จะโดนกระทืบเอาไอ้ที่อยู่มันกาดทั้งนั้นต่อไปใครจะทำตัวเป็นเจ้าของม็อบเที่ยวไล่ด่าไล่ข่มนะฮะก็จะโดนเอา นี่ครับ นอกจากนี้เนี่ยนะฮะ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยโพสต์ของสมบัติทองย้อยก็แชร์ ข้อมูลจากผู้ใช้ Facebook ว่าเคใกล้กาวกว่าเดิมมาแวว ระบุบอกว่าวันก่อนเนี่ยนะฮะเห็นระเบิดนายพลโตโต้วิ่งเข้าไปรายงานเป็นฉากๆเลยไม่กลัวทั้งที่ระเบิดยังไม่ทำงานแต่วันนี้มวลชนอยู่ในเหตุการณ์ที่ต้องการความช่วยเหลือจากทีมการ์ดของนายพลโตโต้นายพลโตโต้ใช้วิชาตัวเบาเหมือนในหนังจีนใช้วิชาล่องหนเหมือนนินจาในหนังญี่ปุ่นเขาต้องประกาศตามหาตัวนายพลโตโต้ทั้งทวิภพแต่ไม่มีสัญญาณตอบรับจากนายพลโตโต้เลย บอกว่านี่ฮะไปม็อบมาทั้งวันเพิ่งกลับมาถึงบ้าน ถามว่าเจอนายพลโตโต้บ้างไหมนะฮะ นี่ฮะ คือถามกับสมบัติทองย้อยเนี่ยนะฮะจากใจวัยรุ่นคนหนึ่ง นี่ครับแฉกันเองนะครับว่าท้ายที่สุดแล้วเหตุการณ์ที่ความรุนแรงที่เกิดขึ้นนั้นเนี่ยครับไม่ได้เกิดจากเจ้าหน้าที่หรือว่ามือที่3หรอกนะฮะบรรดากาศและมวลชนนั่นแหละปลุกเร้าให้เกิด ความรุนแรงขึ้นครับ